บัดนี้วันที่31มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่88ที่ข้าพเจ้านางนาวรจจัชั์ทัทคมขอถวายเสียงสวดสายายพระสตรพระปริลิษฐมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิน หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสาสุนันตุสักขโมคทางสัเคก,กาเมจะรูปเปคิลิสิขรตะเตจันตลิขิวิมาเนทิเปลเถจคาเมตารูวานาคาหานเคหาวัตถุมหิตเขเตภูมาจาย,ยันตุเทวาชลธาล,าลวิสเมยักขะคันทัพ,พนาธาติตาสันตาสันติเกยัง มูนีวราวัจนะังสาธุเมสุนันตูธรรมสาวนักรโรอัยัมพัทันตาธรรมสาวนักรโรอยัมพทันตาธรรมสาวนักรโรอยัมพทันตาสองบทบูชาพระตนตรัยอิมินาสัการีนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสัการีนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสัการีนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราบพระตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระขาวพุทธังพระคววันตังอภิวาเทมิ สวะขาโตภควัตตาธโมธมังนมสามิจุปฏิปัโนภควัโตสาวกะส,ส,สังโคสังคังนามามิสี่บทส่วนมนาการสิทธิคาถานโมตัสสะภควะตตัวอรหันตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะตตัวรหันตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะตตัวอรหันตตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทส่วนไดสารนคมนปาถาพุทธังสารนังขจามิธมังสระนังขจามิสังคังสารนังขจามิ ทุติยมปีพุทธังสารนังขจามิทุติยมปีธรรมังสาะนางขจามิทุติยมปีสังฆังสละนางขจามิตติยมปีพุทธังสารนังขจามิตติยมปีธรรมังสระนางขจามิตติยมปีสังฆังสารนางขจามิหกบทสวดสัจจการิยาคาถานัตถิมสารนังอัญญพุทโธมสารนางวังเอตินะสัจจาวเชนะสุติมโหตุสัพพธานัตถิมสารนางอัญญธรรมโมมสระนังวังเอตินะสัจจาวเชนะสุติเมโหตุสัพพธา นัตถิมสารนังอัญญังสังโฆมสารนังวารางอิตนะสัจจาวชินัสสุติเมีโหตุสพะทาเจตพุทธานุสติอิปิติโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโภภควาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโโลกวิโทอนุตตะโรปุริสัทธรรมัสสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโภภควาติ แธรรมานุสติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโก o, เอหิปัสิโกโอปนญายโกปัจจัตต uh ังเวทิตพุวินยูหิตี9้สังขานุสติสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายยปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยติตังจตาริปุริสสยุคานิอัตถปุริสสปุคขาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิประทานโสยานิทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคสภพวภูตาสุมานาพระวันตัวถัปีสกจัตสุนันตัวาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมาสาสเพเมตังกโรธรรมมนุสยาปะชาญา,า,าติวจนจัลตวจารหันติเยพลิงตัสมาหิเนลกัาอะปัตตา ยังกินจีวิตตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติิหตุขยังเวลาคังอมตะตังปณีตังยัตถัจขาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมีนะสมัติกินจีอิธรรมปีธรรมีรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติิหตุยัมพุทธเสถุปริวันณีสุจริงสมาทิมานันตริกันยมาหูสมมาทินาเตนะสมโมนวิชติ อิธรรมปีธรรมเนรัตนังปณิตังอิติะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภพราณิอิธรรมปีสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนาสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสาสนามิเตปฏิปตามตังวิไคหะรัตามุธานิพุติงพุญชมานาอิธรรมปีสังเครัตนงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยถินทขีโลปัทถวิงสิโตสิยาจตุพิวเตพิอสัมปกรรมปิโยตถุปมังสักปุริสังวัธามิโยอริยสัจจานิเวจจะปัสติอิธรรมปีสังเครละตังปนีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหตูพุทธปมัตตา นาเตะวังอัฏฐามมาทิยันติอิธรรมปีสังเคระตังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหตุสหวัสสะทัศนะสัมปทายาตยัสุธรรมาชหิต้าะวันติสกายยติฐีวิจิกิจิตันจ่าสีละพตังวาปีทัตทิกินจิจตูหาปายเยหิจวิปปมุตโตจะจ่าพิธานานิอภพโพกาตุงอิธรรมปีสังเคระตังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหตุกินจาปิโสกมังกโลติปาปกางกาเยนะวจายุทธจเจตสาวาอภพโพโสตสะปติ เถทายะอภพตาทิถาปทัสสุตตาอิทัมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยยถาพุสิตเคคิมหานมาเสปฐามัสมิงคิมเหตัถูปะมังธรรมวรังอเทสยินิพานคามิงปะระมังหิตายะอิธัมปีพุทธเถรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวัญยุวัลโทวราหโรอนุตตโธรรมวรังอเทสยิ อิทมปีพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนาวังนัติสัมภาวังวิรัตแต่กิตายติเกพวัสมิงเตขีนาพีชาอวิลุณหิฉันธานิพันติติลายถายัมฏีโปอิทมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยานีทาปูตานิสมาคตานิปูมานิวายานิวะอันตลิเกตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัสสามมาสุวัติโหตุ ยานิทัพปตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมัสสามาสุสวัสติโหตุยานิทัพปตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตตังสังฆังนมัสสามาสุวัสติโหตุ สิบเอ็ดอาตา,าติยะผลิตบทย่อสภาโลคาวินิจมุตโตสภาสันตาปวิชิตโตสภาเวรามติกันโตนิพุตโตจ,จตูวังภวะสภิติโยวิวัจันโตสภาโลโควินัสตูมาเตภวัดวันตรายโยส,สุขีธีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส,สนิจจังมุธาปัญจานจตารโรธรรมาวัันติอายุวันโนส,สุขังพลัง สิบสองอาทิตย์ต่อปริยายสูตรเอวามีสุตังเอกังสัมมยังพระขวาขยายังวิหารติขยาสีเสสัติงพิขูสหัสสีนาตตะรโขพักขวาพิขูอมันเตศสสัพพังพิขเวทิตตังกินจัพพิขเวสัพพังอทิตตังจัคุมพิขเวทิตตังรูปาอธิตตาจักุูวิญญาณังอทิตตังจักุสัมผัสวะอิตโตยัมพิทังจักุสัมผัสสปัจญาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุคมาสุขังวาตัมปีอทิตตังเกณฑนาอธิตตัง อธทิตตังราคคาินาโทสักคินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชรามราเนนัสโเอเกหิปริเทเวหีทุเคหิโทมนาเสหีปายาเสหีอธิตตันติวทามิ โสตังอธทิตตังสัทธาทิตตาโสตวิญญาณังอทิตตังโสตสัมผัสโสอทิตโตยำปีทางโสตสัมผัสสัจจญาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามเปียอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอธทิตตังชาติยาชลามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิปายาเสหิทิตตันติวธามิ คานางอธทิตังคันทาทิตาคานาวิญญาณังอาทิตังคานาสัมผัสสวัิิโตยามปิดทางคานาสัมผัสสปัจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามปีอธทิตตังเกณะอธทิตังอธทิตังราคคินาโทศคินาโมหคินาอธทิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิผลิเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหีอธทิตตันติวทามิ ชิวหาทิตตารสาทิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสทิิโตยามปีทางชิวหาสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวิทยิตังสุขังวาทุขังวาอัทุขมาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหีทุเขหโทมนาเสหีอุปยาเสหีตินตันติวทามิยโยทิตโตผูตถาภาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสทิโต ยามปิทางกายสัมผัสสปัจญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามเปียธิตตังเกณนะอทิตตังอทิตตังราคะกินาโทศกินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชลามรณีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอทิตตันติวัามิมโนอทิตโตธรรมาอทิตตามโนวิญญาณังอทิตตังมโนสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทางมโนสัมผัสสปัจญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวา ตัมปียทิตังเกนาธิตังอธิตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชลามรณนนาโสเกหิปริเทเวเหิตุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัามิเอวังปัสสังพิขเวสุตตะวาลิยสาวโกจักขุสมินปีนิพินทติรูปเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาณีปีนิพินทติ จากขู่สัมผัสสปีนิพินทติยัมปีทางจากขู่สัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทตุขมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติโสตัดสมิงปีนิพินทติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณนปีนิพินทตติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทตุขมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติ คานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาณีปีนิพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพินทติยมปีทางคานาสัมผัสสัจจยาอุปเชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชีวหายปีนิพินทติระเสสุปีนิพินทติชีวาวิญญาณีปีนิพินทติชีวาสัมผัสเสปีนิพินทติยมปีทางชีวาสัสมผัสสัจจิยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุ กายสมิงปีนิพินทติโพตถเพสุปีนิพินทติกายวิญญาณีปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยามีทางกายะสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตสมิงปีนิพินทติมนสมิงปีนิพินทติธรเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณีปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยามีทางมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยยตัง สุขังวาทุกขังวาอัทุขมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตตัดสมิงวิมุตตมีติญานังหติขีนาชาติวุสิตังพุมิมาจริยังกตังกัลลินียังนาปรังอิทธายาติปชนาติติอิทธะมวจจาพะควาอัตตมนาเตพิกูพภคะวโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจรปนาเวยากรณัสมิงพัญญามณีตัดสะพิขูสหัสสะอนุปาทายะอาสวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ สิบสามอนัตตลักษณะสุดตังเอวัมเมสุดตังอีกังสมะยังพระควาภารานสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตตละโขพระควาปัญจวคีเยพิโขอมันเตสิลูปังพิขเวนัตตาลูปัญจีทางพิกเวอัตาอภิวิสานายทังรูปังอภัตทยะสังวเตยญาละเพทถาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจโกพิคเว รูปังอนัตตาจสัมมารูปังอภาทายาสังวัตติเจรพัติรูปีเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจ่หิทังพิขเวอัตาอาภวิสานายิทงังเวทนาอภาทา,ายาสังวเตยาาตย,าตยาเลพเถาจวเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังวนนเมเวทน,นามาอโหสีติ ยสมาจะกโขพิขเวเวทนานัาตาตัสมาเวทนาอาภาทายาสังวัตติยนจลพติเวทนายะเอวังมีวทนาโหตูเอวังมีวทนามาอโหสิติสัญญาณนตาสัญญาใจหิทางพิขเวอัตตาอาาวิสานะยิทางสัญญาอาภาทายาสังวเตยะลพเทถาจากสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตูเอวังมีสัญญามาอโหสิติยสมาจะขู่พิขเวสัญญาณน้าตาตัดสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตติเนจลพติสัญญายะ เอวังมีสัญญาหตุเอวังมีสัญญามาอโหสีติสังขารานตตาสังขาราใจหิทังพิกเวอัตาอภะวิสังสูนยิทังสังขาราภาทายาสังวัตตยุงลพิธาจะสังขารีสูเอวังมีสังขาราหตุเอวังมีสังขารามาอหสุนติยาสมาจะโก่พิกเวสังขารานตตาตัสมาสังขาราอภาทายาสังวัตติจลพติสังขารีสูเอวังมีสังขาราโหตุเอวังมีสังขารามาอหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังใจหิทังพิกเวอตาอภวิสานายทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะลพตาจาวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะกโคพิคเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทายาะสังวัตติยะลพัติวิญญาณีนเอวังเมวิญญาณังโหตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิมัจญถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาตินิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกะลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมีเอโสมีอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาพิขเวเวทนานิจาวานิจาวาตินิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุข,ขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปรลินามธรรม,มังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมาเอโสหมัชมีเอโสมเอโสมอตาติโนโหิตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวัตตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหิตังพันเต ตังกิงมัญญะถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาตินิจพันเตยามปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมามะเอสหมาจะมิเอสโมีอัตติโนหิตตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวิปารินาธรรมังกะลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอสโสหามัสมิเออสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัดสมาติหาพิขเวยังกินจิลูปังอติตานาขตปาปจุปนังอจตังวาพะหิตท้าวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปนีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินามโออัตตาติเอวาเมตังยัาภูตังสัมมาปัญญายาทัตทัพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนาอัจจตาวาภิหิตวาโอาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอัตตาติเอวามีตังยถาภูตังสัมปัญญายะทัทธพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปนาอัจจตาวาภิหิตวาโอาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินาเมโสอัตตาติ เอวาเมาตังยาถาภูตังสมะปัญญายาทัตพังเยเกจีสังขาราติตานาคตาปจจุปนาชตาวาพเหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวาเยทุเลสันติเกวาสเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมาสมินเมโสอตตัตติเอวเมาตังยาถาภูตังสมะปัญญายาทัตพัง ยังกินจีวิญญาณังอติตานะคตปัจจุปนังอชตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวามตังยถาปูตังสัมมปัญญายะทัตพังเอวังปัสังพิขเวสุตตาวาลิยสาวโกจะรูปัสสมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขารลสุปีนิพินทติวิญญาณัสมิงปีนิพินทติ นิพินทางวิรัชติวิลาคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพุมัจจิยังกตตังกัลลานียังนาปาลังอิทธายาติปชานาตีติอิทธมโวจ่าพคกวาอัตตมนาปัญจวัคคียาพิคูพักวะโตภาสิตังกับพินันทุงอิมัสมินจ่าปนเวยากรณลาสมิงพัญญามณีปัญจวัคคียานังพิขูนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ